อี พี สอง
เออซื้อเซิร์ฟนี้ดีกว่า ซื้อซื้อซื้อเซิร์ฟซื้อเซิร์ฟห้าหก
เซิร์ฟ ศูนย์เก้าแปด
ทุกคนเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนเริ่มต้นไหม เปลี่ยนเป็น
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น เพิ่ม ตาโน ทนาย
อยู่ใกล้ด้วยกันสมาชิก อยู่ใกล้ด้วยกันสมาชิก
เป็นสมาชิกเถอะ
อันนี้คือห้องหนังสือของเพิ่มนะหรือห้องรักษาห้องห้องห้องนี้นี้เป็นห้องสำหรับเพิ่มนะถ้าอยากทำยาอะไรก็ทำได้เลย แต่
อ๋อไม่ต้องทำไม่ดี
แต่ต้องแต่ต้องให้น้องพลอยมาสอนว่าทำยังไงยา
เบตตี้ทำเป็นนะยา
ว่าแต่คือใครๆก็ทำเป็น นะ สิ เนี่ยคือว่าใครๆเขาก็ทำเป็น
จากพื้นแล้วพื้นในห้องหนังสือต้องเป็นพื้นไม้แล้ว
แต่แต่ไม่ใช่เอาไว้แต่ไม่ใช่เสกไง
อะไรผมไม่ได้เสก อาเบอาโบโบอาบาบาบา เดี๋ยวผมเก็บของก่อน เดี๋ยวผมเก็บของที่มันไม่จำเป็นดีกว่า
เนี่ยดูสว่างไม่เยอะ ตอนดูแล้วสวยไหม
อืมสวยนิดนึง น้อยมาก
โทษ อย่าเพิ่งก่อนนะอย่าไปขุดอย่าไปขุดกำแพงนะเราทำห้องหนังสือให้เสร็จก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมากันต่อ
ตอนนี้ตอนนี้พี่จะไปสร้างห้องนอนเลย
เอ้ยเราทำห้องหนังสือนี้ก่อนห้องหนังสือสลับเพิ่ม นี่ ใจเย็นก่อนเอ้ยเพิ่มลบลบ
ดูแล้วก็สวยดีนะ
หนังสือดีมาก โอเคค่ะเดี๋ยวแต่เราพาไปดูบ้านเราพอ หรือว่าเราพอสร้างไม่เสร็จเลย ไปเลย
ก็ตกแต่งนี่
โอ้แต่ว่าแต่บ้านเราพอสวยมากอ่ะพี่ชายดู มาดู
โหสวยอะอยากน่าอยู่จังเลยอะ
อยากทำตามไหมล่ะ
อยากทำตามก๊อปปี้ดีกว่า
ไม่เอา
ไม่เอาดีกว่าบ้านเราหรูหรากว่าน้ำพลอยอีก
ว้า
อืม ไม่ใช่บ้านแต่ว่าแต่ว่าบ้านเราดีกว่าพอ พอพอเพราะว่าบ้านเราอยู่ใต้ดินด้วยนะ
เพราะว่าหลังจากเวลาแบบว่าสมมติว่ามีคนจะมามาบุกบ้านพวกเราอะเวลาเขาอยากตามหาบ้านพวกเราใช่ไหมเขาจะได้หาบ้านพวกเราไม่เจอ
เออใช่
มีข้อดีด้วย
อืม
แต่มูตี้นั้นมีอย่างอื่นที่
แล้ว
นี่ที่อะไร
ทุกคนอย่ามาอย่ามา
เออเล่น เล่นแล้วเก็บ
ทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะมามากันต่อ
เก็บดีๆแต่เก็บอย่างนั้นเลยเหรอเก็บไม่โค่นป่ะ
ทุกคน
แล้วทำไมอ่ะ
นี่ทุกคนดูตอนนี้
ก็แต่ไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
ก็มาก็นี่บ้านของ
คุณรักศัตรูไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่าบ้านตัวเองสวย
นี่
มาซื้อหน่อย
ที่มาได้เลยที่เพิ่มขอขอบ้านมูตี้ที่มาจัดที่ที่มาที่มาบ่นเลยนะ
อู้เยอะ
เฮ้ยขอโทษทีเหอะเฮ้ยเมื่อกี้โทษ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 คนไม่ตั้งใจ
แต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ว่าเราก็รู้นะ
บ้านเพื่อนก็รวยกว่า
เพราะว่า
เหลืออย่าแล้วพ่ออย่าเราทำหลังคาให้ไหม
เพราะเพราะตอนมีศัตรูมาจะมาบุกรุกเมืองของเรา แล้วแล้ว
นายต้องทำกำแพงไง
บทเราก็หาเราแล้วคอยคนแรกเลยนะ
ที่โดนบุกอ่ะ
ใช่แล้วว่าทีนี้ทีนี้ถ้า ทีนี้ถ้าโจรมาทีนี้ถ้าโจรมาแล้วพลอยก็วิ่งเข้าไปในบ้านเรา
<laughs> แล้วจนก็รู้ตัวว่าเฮ้ยมันมีบ้านคนนึง
แล้วว่าแล้ว แล้วว่าทีนี้พี่บายก็สอนธนูจะยิงโจรแต่แต่ว่าไปโดนแกะซะงั้น ทีนี้ก็ไม่
<laughs>
เดี๋ยวนะโคเต้ยืนแน่นมากเลยนะ
โดน
นี่ห้ามคนก็ควรเลยเดี๋ยวตาจะเปิดแอร์นอน
คอยดูสิที่เรายืนเพื่อน
อ้าวตาไหนบอกว่าไม่เปิดไง ทุกคนตอนนี้ตอนนี้ตาเราบอกว่าตาจะเปิดแอร์ครับแต่ว่าตอนตอนนั้นน่ะมีคนบอกว่าเปิดแอร์ทำไมทั้งที่วันนี้หนาวใช่ไหมเพิ่ม
เนี่ย
ใช่
ไม่โดนตัวไม่มาจริง
ทุกคน ทุกคนทุกคนเดี๋ยวพวกเราคิดว่าเรามาทำเดี๋ยวเราคิดว่าเรามาอย่าเสียเวลาการทำบ้านเพิ่มกันเรามาทำกันต่อ
อ่ะฮะบ้านดูสวย
เอ อเปิดแอร์ที่ห้อง
โอเคไม่เป็นไรดีกว่า
ไม่ใช่แต่บอก ไปเลย
ไม่เราจะทำ ดูห้องต่อไป ต้องใช้ประตูหน่อย
โอ้ พี่ไทย
อะไร
โอ้โหพี่นายทำห้องเล็กเกินไปไหม มันเข้าเข้าบ้านเลยสิ
อ้าว ใหญ่ไหมทำใหญ่แบบนี้ไหม
พอแล้ว เยอะ เยอะเกินไป แล้วพลอยมันแล้วพลอยเพราะว่าแล้วพลอยอยากซื้อบ้านเราไหม
ไม่
ซื้อแล้วขายต่อสองแสน
โหอะไร
สองสองแสนแบบเงินจริงอะนะ
ไม่เอา
แล้วถ้าบอกว่าเราต้องเอาอะไรบังข่มคุมเราต้องบังอะไรด้วยนะไม่อย่างนั้นโจรเขาอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตรงนี้มันทำไมมันดูกว้างๆแฮะสงสัยบ้านของพวกเขาต้องอยู่ตรงเนี้ยแบบเนี้ยใช่ไหมเราต้องอะไรต้องมาให้ดูเหมือนว่าโจรไม่รู้ตัวเลย
พ่อจะออก
แต่ถ้าเกิดโจรมาเราต้องเอานี่แบบนี้นะ แต่พ่อต้องอยู่ในนั้นก่อนเดี๋ยวเราทำอะไร ให้ดูเหมือนว่าให้ดูให้ดูแบบว่า ให้มันโจรแบบมันงงว่าเอ้ยทำไมหิมะมันเยอะจังเลยตรงนี้
เฮ้ยไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาหิมะ
ก็ได้อ้าวโจรโจรมันงงว่าเฮ้ยทำไมบ้านคมนี่จุทำไมทำไมมันกว้างกว้างผิดปกติอะเธอจะงงยังไง เธอจะเอาตัวรอดยังไงเราถาม
ก็เราก็ เขา
คือเอาหิมะแบบนี้ไหมบล็อกใหญ่เรียบเรียบเรียบแบบนี้เลย
ไม่เอา
โอ้ยแล้วถ้าเกิดโดน
เราไม่ชอบ
ถ้าโดนจับก็คือเราไม่ช่วยอะไรเลยนะ
ไม่กลัว
ถ้ากลัวก็ก็ก็ต่อสู้กับเขาเลย
โอเค มันเจ็บ
ต่อสู้เขาแบบนี้นะเพื่อนดูนี่นะ ต่อสู้แบบนี้นะ
เร็วๆเถอะ
ตอนนี้เราขอดู ห้องไหน
เดี๋ยวมาที่กำลังกลับเข้าไปใน
ไม่ใช่แล้วตอนไหนจะสร้างให้เราเสร็จ
พี่เพิ่มที่กำลังกลับเข้าไปในเซิร์ฟนะที่หลุดเตะออก
ขโมยบ้านบูตี้
นี่เพิ่ม
หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอก
ถ้าถ้าเธอที่เห็นเมื่อไหร่ว่าพี่เพิ่มมายื่นกับบ้านมูตี้ที่มูตี้จะมูตี้จะทำลายบ้านนะ
ไม่บูตี้พูดเองนะ
เฮ้ย ได้พูดเองก็คือเพิ่มเพิ่มไล่ตี้ออกจากเซิร์ฟเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่ที่ว่าเราต้องทำเราต้อง
เฮ้ยเรือแบบ
ไง
มาดูไม้ที่เราจะทำบ้านแต่เราไม่ทำ
โอเคโอโอเคอย่าอย่าโอเคอย่าอย่านั้นละขอนะเพราะว่าบู
ไม่
อ้าวก็บูตี้บอกว่าบูตี้จะทำบ้านแต่บูตี้ไม่ทำแล้ว
อะไรอ่ะเราแค่บอกว่านั้นเป็นเสาที่เราจะทำเสร็จเป็นรูปโคนแต่แต่เราแต่เราคิดว่าเอาเป็นสี่เหลี่ยมดีกว่า
อ๋ออ๋อ อุ้ยมาทำอะไรเนี่ย
ก็เวลาโจรแล้วถ้าเกิดว่าโจรมันรู้ว่ามันมีบ้านของคนอยู่ตรงนี้เราเลยได้ทำแบบนี้ไงฮะแล้วเราต้องทำให้มันสูงๆหน่อยเราต้องทำหน้าต่างแต่ละรูไง แล้วเราต้องใช้ธนูการต่อสู้ แล้วก็แม่ก็ใช้ขวาน
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ็ดอะตูดเต็มเลย
เฮ้ย เรากลับมาครับก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮเนเมเนเม เมเนเมเน
ตอนนี้เพื่อนร้องเพลง Squid Game อีกแล้วทุกคน
เฮเนเนเน
อุ้ย
โอ้ค่ะตอนนี้โทรศัพท์พี่พาตกลงไปในเตียงแล้ว
ทำอะไรล่ะทำอะไร
โคตรร้อนอ่ะสัตว์
ไหนไหนคือร้อน โอ้ ร้อนจริงโทรศัพท์เพิ่ม เราร้อนเหมือนกันแหละ
โทรศัพท์บูตี้อ่ะ ว่าแต่โทรศัพท์บูตี้ไม่ค่อยร้อน
ไหนเขาจับดิเขาจับ เออ ไม่ร้อนอ่ะ
โอ้โหแต่ตรงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว
บรรยากาศอย่างร้อนอ่ะ
แล้ว
ดูบ้านน้องพลอยดิ เอ้ย ฝนจะตกแล้วเราทุกคนต้องกลับในบ้านของตัวเอง
ไหนอ่ะ
เพิ่มดูท้องฟ้า ก็ไม่เป็นสีดำ
ยังไม่สีดำเลย
ดูดำก่อน เนี่ยมันดำแล้ว
โอเคโอเค
ไม่ดูไม่ลืมตามองโลกเลยหรือไง โอเคทุกคนต้องกลับไปในบ้านของตัวเอง ทุกคนต้องกลับไปในบ้านของตัวเอง
อ้าวแล้วห้องนอนบ้านเรายังไม่มีเลย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราไม่ทำบ้านให้นะ อะงอนแบบเนี้ย ใครทำให้ เนาะทำเตียงไว้ก่อนเราไม่รีบไปนอน
เอา
ก็ได้ โอ้ก็ได้เราทำให้ นะ
ทำทำแบบทำทำแบบก๊อปปี้พี่ไม้อะ
เออตอนนี้ฝนยังไม่ตกเราต้องรีบทำภายในสิบวิ
หนึ่ง สอง
ไม่ต้องนับไม่ต้องนับไม่ต้องนับแล้วทำทำเสร็จตอนไหนก็เรื่องของคน
สวัสดีค่ะ ผมเป็นเกมเมอร์
ใช่หรือไม่
ผมเป็น
I order and order
เจอพวกคนมาอะไรหลายหรือการเพียงข้ามวันอากกกากกกกากเปิดไปไปอีไปแป๊บไปแล้วฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ และเธอจะ แต่เป็นตัวร้าย แต่เป็นเพราะเธอถ้าเธอเท่าไหร่เอาเวลาเราจะพบกัน ก่อนลา เราคุยกันแล้วไม่ว่าไกลเท่าไหร่เรายังไม่คิดถึงกัน มีแต่เพียงแค่ว่าเราสาวสาวว่าจะจากคือแต่พอขับไปไปอีกไกลแสนไกลฉันจะฝากความรัก
ทุกคนแต่ความจริงเราไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะทุกคนเราเป็นยูทูบเบอร์ฝึกหัดใช่ไหมน้องพลอย
ใช่
เราเป็นยูทูบเบอร์ฝึกหัดเพราะผู้ติดเพราะว่าช่องของพวกเราอ่ะยังน้อยอยู่แล้วผู้ติดตามเรายังน้อยอยู่ด้วยยังอยู่หลักร้อยอยู่เลย
อุ้ย
นะยังยังไม่ยังยังไม่หลักหมื่นเลยทุกคนผู้ติดตามเรายังหลักร้อยอยู่เลย
เราเราพันต่อ แล้วว่าตอนไหนจะหลักพัน
โอ้ต้องรอหลายวันมากเลยอ่ะ
เป็นปีไหม
ไม่รู้อะ
ไม่ทำไมคิดว่าถึงปีนะ
เป็นเดือนเดือน
โอเคเพื่อนเราสร้างบ้านให้เพิ่มเสร็จแล้วนะ
โอเค
เป็นเดือนเดือน
แต่ว่าทีนี้พี่ไม้สามารถได้
เฮ้ยตอนนี้ฝนตกใส่หายไปแล้วนะเฮ้ยกลางคืนแล้ว
กลางคืนแล้วกลางคืนแล้วแต่ฝนยังไม่ตก
ขอนอน เออทำไมตอนนั้นทำไมถึงมองดูเหมือนมันฝนจะตกเลย
ทำไมอ่ะ
ขอเข้าบ้านด้วยดิขอเข้าบ้านก็เราก็เรายังไม่รู้ว่าฝนตกจริงหรอบางคนเราไม่รู้นี่ ทำพื้นไม้ไหมตรงนี้
ทำไมเพิ่งรอก่อน
มา
พี่ชาย ใช่เหรอ
ทุกคนนี่คือห้องนอนของบ้านพวกเราอันนี้ไม่ใช่ห้องนอนบ้านเพิ่มนะ ถ้าห้องนอนบ้านเพิ่มอ่ะมันต้องเหมือนพวกเราอันนี้คือบ้านพวกเรานะเพราะบ้านพวกเราเป็นแบบนี้ แล้วบ้านพวกเราต้องมีแบบ นี้โอ้ยใครติดไฟอ่ะ
เรา เอา
บ้านใช่ไหมบ้านเพิ่มใช่ไหม
ใช่
อ๋อ